คลิปนี้เรามาคุยกันเรื่องสาวราศีพิจิกนะครับนะแหมในเรื่องของวิธีมัดใจนะหรือว่าแม้แต่สาวราศีพิจิกเองเนี่ยก็มาดูอุปนิสัยใจคอกันเนี่ยนะว่ามันจะตรงกันไหมนะครับหรือว่าใครเนี่ยอยากจะมาจีบสาวราศีพิจิกนะครับก็คลิปนี้นะคลิปเดียวรู้เรื่องนะครับอ้าวเริ่มต้นเกริ่นกันเลยดีกว่านะครับเขาบอกว่า สำหรับสาวราศีพิจิกเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าคนเอ่อ สาวราศีเนี้ยเป็นคนที่รักความรู้สึกนะเป็นอิสระหรือว่าต้องการเสรีภาพนะครับนะชอบความรู้สึกโล่งๆว่างๆมีเสรีภาพนะครับนะจัดได้ว่าเป็นสาวที่มีความฉลาดหลักแหลมนะครับ แล้วก็เอาชนะคนได้ด้วยสติปัญญานะสาวราศีนี้เป็นคนที่ซื่อตรงน่ารักนะครับยกเว้นบางเวลาที่เธออยากจะทำลายบางสิ่งบางอย่างให้พินาศนะก็จะทำได้ในทันทีเช่นกัน สาวราศีนี้เนี่ยนะ คนบางคนเนี่ยนะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะแต่เป็นสาวที่ หนุ่มๆเนี่ยติดอกติดใจแล้วก็อยากรู้จักมาก ที่สุดนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับเพราะว่าบางทีมันไม่ใช่ว่าแหมจะไม่สวยหรอกบางทีมันเรียกว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ดีกว่านะเออไอความสวยแต่ละคนมันก็ชี้วัดกันได้ยากนะครับนะแต่ในเรื่องของ หนุ่มๆติดใจเนี่ยนะครับนะสาวราศีพิจิกเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสาวฮอตนะ อันดับต้นๆของสิบสองราศีก็ว่าได้นะครับอ้าวมาถึงบุคลิกท่วงท่าและหน้าตาของสาวราศีพิจิกนะครับบอกว่าสาวราศีพิจิกเนี่ยนะมีใบหน้าคมนะครับสวยโดยเฉพาะในตาของเธอนะครับคมแสนคมนะมองมาทีไรเนี่ยทำเอาหัวใจแปรบๆเต้นโคมครามไปตามๆกันนะรูปร่างดีและกลัวความอ้วนมากนะครับสาวราศีนี้เธอดูแลร่างกายของเธอให้ slender อยู่เสมอนะครับถึงรูปร่างนะ ของเธอเนี่ยจะค่อนข้างไปทางผอมเนี่ยแต่ทรวดทรงองค์เอวเนี่ยนะครับนะเขาเรียกว่า มันก็ มันก็มีอ่ะนะ <laughs> เรียกว่าทรวดทรงตรงที่เธอนะควรจะมีมันก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยแหมคุณเองเนี่ยนะครับไม่ต้องกลัวว่าแหมได้ สาวราศีนี้เป็นแฟนแล้วจะผิดหวังนะครับแหมเขาเรียกว่าเธอก็มีดีของเธอว่ากันอย่างนั้นนะครับท่าเดินของสาวราศีพิจิกเนี่ยนะครับหรือสาวแมงป่องเนี่ยเขาบอกว่าเหลือร้ายซะเหลือเกินนะครับเธอเดินเร็วเหวี่ยงนะตะพุงตะโพกนะหรือสะพุงสะโพกเนี่ยนะและทอดขาสามารถทำให้ชายตรึงตรึงตรึงกันได้ทีเดียวนะครับนะถึงก็ต้องแหมเหลียวหลังกันเลยทีเดียวนะครับกลับมามองกันจนนะรับสายตากันเลยทีเดียวนะว่ากันอย่างนั้นนะครับอ้าวแล้วอุปนิสัยใจคอล่ะเขาบอกว่าอุปนิสัยใจคอของแม่สาวแมงป่องนะครับมาแมงป่องสาวเนี่ยเก็บความลับได้เก่งนะครับแต่ก็มีความสามารถดึงเอาความลับออกมาจากคนอื่นๆได้นะครับนะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองนะครับแล้วก็ถือตัวเองเป็นใหญ่นะและจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเพื่อให้ได้ในสิ่งที่เธอต้องการนะครับ นะมีความ โมเดิร์นนะมีความทันสมัยเอ่อเขาเรียกว่ามีความทันสมัยเปรี้ยวปูดปาดเนี่ยนะต้องบอกเลยนี่แหละสาวราศีพิจิกนะครับสาวราศีนี้เธอชอบแต่งตัวเฉี่ยวทันสมัยสีสดใสจนใครๆก็ต้องมองเหลียวหลังนะครับชอบผ้าพันคอผ้าโพกผมนะครับน้ำหงน้ำหอมกลิ่นเย้ายวนใจเนี่ยนะพอคุณได้สูดนะได้ดมนะน้ำหอมของเธอสักขนเนี่ยนะต้องบอกเลยว่าคุณอาจจะตาเขาเรียกว่าตาลายล้มตึงเอาง่ายๆนะครับแหมเขาบอกว่าน้ำหอมนี่มันหอมกันนะจนถึงล้มตึงกันไปเลยทีเดียวนะครับสาวราศีพิจิกเป็นสาวสมัยใหม่นะคุณตามเธอไม่ทันหรอกนะเธอสูบบุหรี่นะแต่ใครที่สูบบุหรี่นะ หรือว่าใครที่ดื่มเหล้าเนี่ยเขาบอกว่าแหม จัดจ้านซะเหลือเกินนะครับในย่านนี้นะว่ากันอย่างนั้นไม่ว่าจะเรื่องดื่มเรื่องดื่มเรื่องดูดนะ <laughs> ว่ากันอย่างนั้นนะเขาบอกว่าสาวราถ้าใครไม่ดูดก็คือไม่ดูดนะเออต้องเข้าใจด้วยไม่ใช่ว่าจะดูดกันทุกคนนะจะดื่มกันทุกคนนะครับเขาบอกว่างี้นะสาวราศีนี้เป็นผู้หญิงที่ดูมีชีวิตชีวาอารมณ์เปลี่ยนแปลงได้ง่ายนะครับแต่ไม่ค่อยเลิกล้มความตั้งใจสักเท่าไหร่นะครับนะกว่าคุณจะได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเธอได้เนี่ยคุณก็แทบจะแย่อยู่เหมือนกันนะครับ เรียกว่าเหนื่อยแหละว่ากันอย่างนั้นเนาะเมื่อรู้จักเธอแล้วเนี่ยคุณจะพบว่าชีวิตของเธอเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเสมอนะครับนะไม่เหมือนความตั้งใจของเธอหรอกนะครับนะเธอเป็นคนหัวแข็งอย่างที่สุดไม่มีใครเทียบเทียมได้นะครับเมื่อโกรธก็จะระเบิดทายใจยากนะเขาบอกว่าสาวราศีนี้นี่ทายใจยากนะครับนะ เขาบอกว่าบางทีเนี่ยนะเออก็เขาเรียกว่านาทีนี้อ่าบางทีก็หัวเราะอีกประเดี๋ยวก็โมโหนะครับเขาเรียกอารมณ์แปรปรวนนะครับทายใจได้ยากนะครับสาวราศีนี้เธอจะทำให้คุณหัวหมุนนะไม่รู้จะเอายังไงถูกนะหรือว่าไม่รู้จะเอาใจยังไงถูกนะครับอ้าวมาดูในเรื่องของวิธีมัดใจสาวราศีนี้กันไปนะครับก็บอกว่าสาวราศีนี้ไม่ใช่สาวที่คุณจะนัดเจอแบบปุ๊บปั๊บได้นะครับเธอไม่ชอบหรอกนะมันไม่ใช่สไตล์ของเธอนะแต่ถ้ารอบๆแอบๆซ่อนๆเนี่ยนะก็มีหวังจะจีบได้ง่ายนะครับความลึกลับทำให้เธอตื่นเต้นนะเวลาจะพาเธอไปไหนกินอะไรจะทำอย่างไรคุณก็ต้องเก็บเป็นความลับไว้ก่อนนะครับนะถึงเวลานัดจริงๆค่อยเอาออกมาใช้นะข้อควรระวังคุณต้องตรงต่อเวลาอย่าอืดอาดยืดยาดเป็นอันขาดนะครับแต่คิดจะจีบเธอเนี่ยนะทั้งทีก็อย่าทำให้เธอเก้อนะ จะไปไหนนะควรเกริ่นๆกับเธอไว้บ้างนะ เธอจะได้แต่งตัวได้ถูกนะถึงเวลากินนะไม่ต้องพาไปร้านหรูนักหรอกนะขอให้เป็นที่เงียบๆมีอาหารทะเลก็จะดีมากนะครับสาวราศีพิจิกส่วนมากชอบอาหารทะเลนะครับ ในช่วงเวลาแรกๆเนี่ยที่เพิ่งได้รู้จักกันเนี่ยคุณอย่าเพิ่งทำตัวเป็นคนมือไม้ไวนะครับนะกับเธออย่างเด็ดขาดนะครับอย่าเพิ่งเขาเรียกว่าอย่าเพิ่งจับมือถือแขนนะ <laughs> อย่าเพิ่งไปนะแอบจุงแอบจกนะครับไม่ดีนะครับเธออารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะถ้าเธอไม่ enjoy จัดได้ว่าคุณมีโอกาสที่แห้วนะครับบอกได้เลยนะครับเธออ่านได้ยากนะเขาบอกว่าในเรื่องของพฤติกรรมของเธอเนี่ยบางทีแบบแหมมันทายใจกันได้ยากนะครับ วิธีรักนะจึงต้องใช้ เทคนิคบวกประสบการณ์อย่างซุปเปอร์นะ <laughs> อย่างโคตรๆว่ากันง่ายๆนะไม่งั้นก็จะพังหลังจากนัดเจอกันครั้งถึงสองครั้งแรกนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องหมั่นตามเธอให้ทันนะ เธอต้องการอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับถมเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยจะเต็มสักเท่าไหร่เนาะสาวราศีนี้นะครับเธอจะให้คุณคอยตามใจเอาอยู่เรื่อยนะต้องการให้ซื่อตรงและภักดีต่อเธอห้ามหลอกลวงเธอถ้าเธอเจอว่าคุณเนี่ยนะตอแหลหรือหลอกลวงเนี่ยนะบอกเลยนะครับนะ คุณได้เจอฤทธิ์เดชของสาวราศีพิจิกเป็นแน่นอนนะครับอ้าวเขาบอกว่างี้ ก็ตามนั้นนะ <laughs> ไม่รู้จะว่ายังไงนะสาวราศีนี้ก็ไปลุ้นกันเองนะว่าตัวคุณเนี่ยนะ เป็นอย่างนี้หรือเปล่านะหรือว่าใช่หรือเปล่านะครับแล้วใครที่คิดจะจีบสาวราศีพิจิกเนี่ยนะครับบอกเลยนะครับก็ต้องนะใช้วิธีมัดใจตาม ที่แจ้งแถลงไขไว้ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังคลิปครับผม